ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันกับเซิร์ฟ MC-MINI นะครับ ใครที่ชอบเซิร์ฟเราก็มาเล่นกันได้นะครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับเวอร์ชันก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์เนาะ ไอ พี เอาไว้ด้านล่าง โอเคครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทครับ ที่นี่คือ spawn ของเซิร์ฟพวกเรานั่นเอง ทีมงานเซิร์ฟที่ตกปลาหาเงินทอกทอกสามารถมาคุยกับเราได้ที่ห้องนี้ครับ มาพูดคุยกับแอดมินได้นะ และเวลาจะปิด พี วี พี ตีกันที่ spawn ก็มากดกันได้นะครับ แอดมินบัตชื่อเล่นบัตเป็นแอดมินทั่วไป แอดมินออนชื่อเล่นออนก็แอดมินทั่วไป คนนี้คือแอดมินใหญ่ครับ ชื่อขาว แอดฟุกนะครับ แล้วก็มีมาร์ค มีไนท์ มีแอดแวนเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาครับ มีแจก อ๋อ เดี๋ยวนะ ลืมปิดพัดลม เพราะว่าลมมันจะเข้าเนาะ ก็เนี่ยครับ ที่ตกปลา เนี่ย นี่นี่ ก็มาตกปลากันได้ ครับ เสร็จแล้วก็นี่ ที่ขายปลาครับ ปลาหนึ่งตัวขายได้ร้อยบาทนะคะ ห้าตัวห้าร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นตาราง donate ครับ ดูกันได้เลย เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นขายโพของเซิร์ฟเราครับ ยี่สิบ คูณยี่สิบ สี่พัน สามสิบคูณสามสิบ เจ็ดพัน อันนี้สามพันคือสิบคูณสิบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแจกของ มีไม้สามสี่รูปแบบ มีกระจกให้ มีไฟให้ มีต้นไม้ให้ มีดินให้ มีทรายให้ ทำได้หมดทุกอย่าง มีเมล็ดพืชเอาไว้เก็บเงินได้ด้วยครับ แล้วก็มีกล่อง craft โดยที่เราไม่ต้อง craft เองเนาะ นี่ครับคือป้ายของเซิร์ฟเรา MC-MINI ทำไมตรงนี้ถึงเป็นสีขาว มันสวยดีครับเนี่ย ดูดิ ใช่ปะ สวยเนาะ ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าสวย ตรงนี้ก็จะเป็นที่แจกชุดเกราะไซบอร์ก ปึ๊บ ครับ ก็จะสวมใส่ให้เรา แล้วก็กดปุ๊บก็จะแจกขนมด้วยนี่แถวนี้นะฮะ นี่คือสื่อถึงความเป็นชาติไทยครับ ก็จะมีธงชาติไทยเนี่ย สื่อถึงความเป็นชาติไทย มีธงชาติไทย ตรงนี้ก็จะเป็นกฎของเซิร์ฟนะครับ คลิกเจลอะไรต่างๆ ไอ พี ห้องอะไรต่างๆเนาะ นะ ก็จะขอตัดคลิปสักครู่นะครับ โอเคครับก็กกลับมาต่ออย่างเดิมนะครับ เมื่อกี้มีเกียนเซิร์ฟนะครับ ก็ได้ยิงพุ่งแบนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องตัดคลิปเนาะก็ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่อยากให้ดูชื่อนะ ก็ไม่อยากจะประจานเขาเนาะ ตรงนี้ก็ admin shop ครับสามสิบสอง sailfish เอ้ย sell rotting rotten fish เนาะ เนื้อซอมบี้นั่นเองขายสามสองอันพันบาท ตอนนี้ก็จะเป็นที่กดปุ่มเรียกซอมบี้ ทั่วไปนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก อ้าว อุ้ยโชคดีว่ะ มาจัดตอนนี้ได้กิจกรรมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงเวลาแห่งกิจกรรม เดี๋ยวผมขอลงไป ดูสำรวจ spawn ก่อนอีกสักพักเนาะ เดี๋ยวก็จะอันนั้นละ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปดูแลกิจกรรมช่วยเขาละ ตรงนี้ครับไป warp ตรงนี้ก็จะเป็น เอ เอฟ เค ครับ เพราะว่าผมเป็นคนสร้าง spawn เองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู warp สร้างบ้านยังเปิดไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าใน spawn ก็ <laughs> มีครบหมดแล้ว ตรงนี้เป็นระบบเพลงครับ ระบบเพลง แล้วก็เป็น shop ด้วยฮะ shop ตอนนี้ยังไม่ติดพวกสิ่งของ เพราะว่า มันเกรียนกันได้ครับ เพราะว่ามันดาบสายฟ้าเนาะเซิร์ฟเนี้ยตีปุ๊บไปเด้งเนาะ ตรงนี้ผมอันนั้นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร กาดเอาไว้ ตรงนู้นมันกาดไม่ได้เป็นไรไม่รู้เนาะ โอเคครับ นี่ฮะ อี เอ็กซ์ พี ของเราจะเด่นครับสามสิบ up นะฮะ นี่มีนี่นี่นี่แท่นในตำนาน อี เอ็กซ์ พี ก็กดเป็นอย่างนี้ครับ บวกเยอะตายห่ากันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็น พี วี พี ฮะ เข้าไปทางนี้ ส่วนตรงนี้เป็นเจลครับ นี่เจล พาไปดู พี วี พี กันดีกว่า อุ้ยอุ้ยแหลกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ พี วี พี แล้วนะครับ ทีมฟ้าทีมแดงมากันได้ โอเค เดี๋ยวผมไปดูกิจกรรมช่วยละ ห้าม set home นะ โอเค ก็จะมีทีมงานแอดหลายคนอยู่เนาะที่ประกาศชื่อไป โอเคครับ วันนี้ก็จะมาดูกิจกรรมกันด้วย สามารถเอาของมาได้ครับ ของพวกเกาะอะไรเงี้ย พลังพิเศษเพื่อไม่ให้ตายเร็วเนาะ ก็จะมีคนที่เป็นเกาะบวกร้อยห้าสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้เนาะ หนึ่งพันสำหรับคนที่เติมเนาะ พวกเติมอะไรอะ อย่างเช่น ห้าร้อยบาท เนาะ เดี๋ยวก็จะขอตัดคลิปอีกสักพักนะ ก็คือแม่มาบ้านก็ต้องกินข้าวก่อน แล้วก็มาถ่ายอีก แล้วก็ให้ดูอีกสักพักหนึ่งเนาะ ครับตอนนี้ก็ มาละตอนนี้ ยังไม่มีใครชนะนะก็ กิจกรรมคร่าวๆอันนี้คือกิจกรรมง่ายๆกันเลยทีเดียวครับก็ วิ่งมาเรื่อยๆมาถึงนี่ฮะก็จะได้ของรางวัลกันเลยทีเดียว ก็เรื่องผู้ชนะไปดูในเว็บได้นะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์เว็บ MC-MINI ไปด้วยเลย เพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ได้ว่าเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟ mod หรือยังหรือว่าจะเป็นเซิร์ฟธรรมดาอย่างนี้ เนาะก็ ขอให้ทุกคนที่ ดูเนี่ยมีความสุขกันเนาะ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบายกันไปก่อนนะครับ บายครับ